วันนี้ถึงบ้านไม่มืดนะคะ <laughs> เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ทุกคนได้เห็นถนนทางเข้าบ้านด้วย สิว่าบ่มืดก็บ่แม่น <laughs> เกือบแนมบ่เห็นหน้าคือเก่า เอาเปิดไฟก่อนนะ เออ แสงพ่อพุ่มพูนี่แหละพี่น้อง โอ้ย ฮอดบ้าน มืดคือเก่า แต่ว่าบ่ดึกซื่อๆบ้านตูม ทำถนนเข้าบ้านใหม่นะคะ
ไปไง
โอ้ย คือได้ฟิวเลยอนาคตจะกลับมาใช้ถนนใหม่ ซ้ำเนี่ย <laughs> โอ้ยอย่าเทื่อละคาง ถึงแล้วอืมวันนี้ ถึงพอดี
ประทาน
ได้อย่างเงี้ยนิด
เห็นยังล่ะกำลังส่งดอกอัญชันนี่สิขายของมาเด้อมาเด้อไปซื้อ
<laughs> โอ้ยขายยังไหนซื้อมาฝาก
บุแน่ซื้อหัวถุงผุนงามเนาะใช้ไงเนาะ
ถึงบ้านแล้วค่ะ ซื้อแชมพูสมุนไพรมาฝากแม่
ตอนนี้มันเป็นของละบัง
กำลังชื่นชม
ว่านหางจระเข้
เป็นไงบ้างคะทานข้าวเย็นกันหรือยังเนาะ
เอาตัวนี้ก็แชมพูได้แหละเนาะ
แมน เอาหนูซื้อมาเทศเบิงมันเป็นมะกรูดกับนี่อย่างนะว่านหางจระเข้
เอาคือบ่ คือบ่เอาเป็นครีมนวดมันนำ
ไม่ได้เอามาแต่หนูมีอยู่แล้วดิหนูก็เลยเอาแค่แชมพูมาเทส
บ่ เอาแต่แชมพูมันซื่อๆ
เดี๋ยวสระก่อนเด้อนะสาวหนูจังสิเอาไว้ให้
<laughs> สระเลย
แล้วลองเบิ่ง
เออ
อืม ลองเบิ่งตั่วตัวใดมันสิดี
ตัวใดมันสิดี แต่ว่าเราสิพาตัวหาใบมีมาค้ำ
โอ้ย บ่อึด
มัดหัวอยู่ ผมเราโลนนี่สอบไป
บอกน้ำเรื่องสมุนไพร
อืม